สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูศิจะมาชวนเด็กๆ เรียนรู้เรื่อง แบบฝึกงานภาษาไทย ชุดฝึกประสมสระเอะค่ะ สระเอะมีเสียงเอะเป็นสระเสียงสั้น มีสระเอ ออ่าง และสระอะ รวมเรียกสระเอะค่ะ เรามาฝึกอ่านแจกลูกสระเอะกันค่ะ กอเอะเกอะ ขอเอะเขอะ จอเอะเจอะ งอเอะเงอะ ดอเอะเดอะ ตอเอะเตอะ บอเอะเบอะ ปอเอะเปอะ ผอเอะเผอะ ชอเอะเชอะ มอเอะเมอะ สอเอะเสอะ ทอเอะเทอะ ลอเอะเลอะ ยอเอะเยอะ เรามาฝึกอ่านเป็นคำกันค่ะ เงอะงะ สะกดว่า งอเอะเงอะ งออะงะ เงอะงะ เฉอะแฉะ สะกดว่า ฉอเอะเฉอะ ฉอแอะแฉะ เฉอะแฉะ เลอะเทอะ สะกดว่า ลอเอะเลอะ ทอเอะเทอะ เลอะเทอะ มาเถอะ สะกดว่า มออามา ถอเอะเถอะ มาเถอะ เทอะทะ สะกดว่า ทอเอะเทอะ ทออะทะ เทอะทะ เยอะแยะ สะกดว่า ยอเอะเยอะ ยอแอะแยะ เยอะแยะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนฝึกอ่านฝึกพูดแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนสะกดคำที่กำหนดให้จำนวนสิบคำนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น เยอะอ่านว่า ยอเอะเยอะ ให้นักเรียนทำสิบคำนี้นะคะ ลงในสมุดภาษาไทย และอย่าลืมฝึกอ่านฝึกท่อง และอัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูศิด้วยนะคะ เพื่อเป็นคะแนนเสริมนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูศิขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ